ผู้ชายหลายคนคงมีความใฝ่ฝันว่าอยากไปญี่ปุ่นจังเลยโว้ยใช่ไหมอยากไปหาอะไรกินอยากไปหาอะไรทำนั่นแหละฉันก็คิดเหมือนพวกแกเอาเป็นว่าก่อนไปญี่ปุ่นน่ะต้องรู้เรื่องบางเรื่องก่อนบ้านเราไม่มีแต่บ้านเขามีนะจ๊ะว่าแต่เรื่องราววันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยจ้ะหนึ่งมีการแลกเปลี่ยนนามบัตรใช่แล้วคือคนญี่ปุ่นเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งชอบแลกนามบัตรกันถ้าสมมุติว่าเขาไปทำอะไรก็แล้วแต่และเขาไปรู้จักกันถ้าเขารู้สึกดีๆกันเนี่ยเขาจะแบบแลกเปลี่ยนกันทีนี้แหละมันเป็นข้อดีของเราเว้ยคือถ้าเราไปเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาชอบใครอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตีเนียนทำความรู้จักกับเขาไงพอเขาเอ็นดูเราเขาแบบรู้จักเราแล้วก็แลกนามบัตรให้เบอร์โทรศัพท์ Facebook ไลน์ เบอร์โทรเงินกู้อะไรเงี้ยเห็นไหมคิดดอกละยี่สิบอ่ะนะครับอ่ะไม่จริงนะพูดเล่นอันนี้อย่าไปทำจริงนะเว้ยนี่แหละคือข้อดีทำให้เราแบบจีบเขาได้ง่ายขึ้นพอจีบง่ายขึ้นก็มีโอกาสเป็นแฟนไปไปเดทอะไรอย่างเงี้ยฮันนีมงฮันนีมูนอย่างเงี้ยไม่ต้องง้อแอปหาคู่เลยอย่างเงี้ยคือเจ๋งน่าจะมีนะบ้านเราเนี่ยว่าไหมสองกดลิฟต์เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยใครก็ตามที่แบบเข้าลิฟต์คนแรกจะต้องอยู่ตรงปุ่มและใครเข้ามาเนี่ยจะต้องแบบกดปุ่มให้เขาเอาง่ายๆต้องแซงเป็นผู้ดีว่าฉันเป็นคนใจดีกดลิฟต์ให้ทุกคนอะไรอย่างนั้นคือถ้าเข้าไปแล้วไม่ทำเนี่ยคือแบบดูนอกคอกมากเลยนะคือแบบไร้น้ำใจอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเข้าไปคนแรกจะต้องแบบรับผิดชอบทุกคนในนั้นคือถ้าแบบหมั่นไส้ใครเขาบอกกดชั้นเจ็ดกดชั้นแปดให้แม่งเลยแล้วก็บอกชั้นเจ็ดละค่ะให้มันออกไปอะไรเงี้ยนะครับอ่ะถ้าแบบกดชั้นเจ็ดชั้นแปดไม่สะใจกดทุกชั้นให้มันเลยนะครับอ่ะสนุกดีสามรถไฟและรถไฟฟ้าใต้ดินเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีกฎอย่างหนึ่งคือว่าถ้าแบบเดินเข้าไปในรถไฟฟ้าแล้วเงี้ยนั่งใครนั่งมันเล่นใครเล่นมันไม่ส่งเสียงไม่เอะอะไม่พูดคุยโทรศัพท์เอาง่ายๆหุบปากไม่ส่งเสียงดังและเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบว่าเราพูดคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหรือแบบมีเสียงพิสดารโผล่มาอย่างเงี้ยคนทั้งขบวนรถไฟจะหันมาที่เราแล้วก็จะแบบมองแบบแปลกๆอาจจะแบบเหยียดๆนิดนึงอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วบ้านเราเองก็มีเหมือนกันนะจ๊ะเรื่องแบบเนี้ยต่างคนต่างเงียบต่างเล่นใครเล่นมันบางทีก็เงียบจนรู้สึกว้าเหวอะไรอย่างเงี้ยเออเงียบจริงสี่ต้องรู้จักจับกระโปรงคือเข้าใจไหมว่าบางครั้งอะเราใส่กระโปรงไปถ่ายรูปกันใช่ไหมล่ะแล้วบางครั้งอารมณ์มันพัดพอลมพัดปุ๊บทำไมจ๊ะกระโปรงมันเพลิดออกแสบตาเลยนะครับนั่นน่ะกกนออกมาสวัสดีเต็มเลยหรือแบบสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นก็ออกมาให้เห็นอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าบางทีเจ้าตัวเองไม่รู้แต่ว่ารอบโลกอะรู้หมดแล้วว่าตอนเนี้ยโอโม่ขาวมากเลยอะไรประมาณนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะต้องเห็นเลยดังนั้นเนี่ยก็เลยมีกฎออกมาตัวหนึ่งว่าโอเคเพื่อความเป็นมารยาททางสังคมเวลาถ่ายรูปจะต้องแบบเอามือจับกระโปรงเอาไว้อย่าให้มันปลิวไม่อย่างนั้นพวกแบบตาดีก็จะเห็นอ่ะดังนั้นป้องกันไว้ก่อนจับไว้จะได้ไม่ปลิวดังนั้นไปที่ไหนก็ตามถ่ายรูปจะต้องเอามือจับไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยห้าไปดื่มสังสรรค์คือญี่ปุ่นจะมีประเพณีอย่างหนึ่งเขาบอกว่า บางครั้งอ่ะจะต้องฝึกดื่มแอลกอฮอล์บางทีหลังเลิกงานเงี้ยเจ้านายบอกเฮ้ยไปกินเหล้ากันก็ต้องไปกินเพื่อสร้างสังคมเอาใจเจ้านายจะได้แบบค่อยๆเลียแข้งเลียขาแล้วเราไปสู่จุดสูงสุดได้แบบทำงานเพื่อได้ตำแหน่งดีๆเงินเดือนดีๆเอาอกเอาใจทุกอย่างจะได้ดีรวมถึงเป็นการแบบผ่อนคลายความเครียดตัวเองด้วยแบบทั้งวันทำงานมาเครียดแล้วแบบเออพักผ่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยทำงานไปดื่มไปที่ญี่ปุ่นเองอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเป็นการเข้าสังคมแบบหนึ่งเหมือนกันดังนั้นแล้วประเทศไทยเราเองก็เหมือนกันเห็นไหมทำงานเสร็จปุ๊บเอาละตังวงอะไรเห็นไหมครับนี่แหละเข้าสังคมบางคนถามพี่หมอกแต่หนูไม่กินเหล้าทำไงดีไม่ยากไปปลูกต้นไม้กับลุงแถวบ้านแล้วก็ชื่นชมลุงว่าลุงน่ารักเท่านั้นละแกจะรวยเปรี้ยงปร้างและดังในชั่วข้ามคืนเลยไม่เชื่อลองดูหกใส่ซองเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเองจะมีความรู้สึกอายเมื่อแบบจับเงินสดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเมื่อเวลาเขาอายอ่ะเขาก็เลยจะต้องแบบเอาเงินอ่ะใส่ซองไม่ว่าจะไปชำระค่าบริการจ่ายนั่นจ่ายนี่ก็ต้องแบบใส่ซองแล้วยื่นให้แต่เขาบอกว่าถ้าเราไปตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปตามตลาดใหญ่ๆไม่ต้องทำก็ได้อันนั้นคือเวอร์ไปยุ่งยากด้วยจะว่าไปแล้วในไทยเองก็ทำเหมือนกันนะเราก็ใส่ซองเหมือนกันเห็นไหมซองผ้าป่าซองแต่งงานเงี้ยเขาขอพันหนึ่งใส่ยี่สิบเห็นไหมครับอ่ะเจ้าภาพยิ้มหวานเลยนะครับอย่างนี้ชอบใจขำกากเลยนะครับดูแล้วน่ะเจ็ดท่านั่งอย่าคิดลึกท่านั่งที่วันนี้หมายถึงว่าการนั่งของเขาเขาบอกว่าเวลาคนญี่ปุ่นนั่งเนี่ยจะมีวิธีการนั่งคล้ายๆกับบ้านเราคือการนั่งพับเพียบคือมันดูแบบสง่างามเป็นกุลสตรีดูเรียบร้อยมีความประณีตไม่ใช่ปารีสนะจ๊ะกับการนั่งรมใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆแล้วจะว่าไปนอกจากญี่ปุ่นจะทำแล้วบ้านเราเองก็ทำเหมือนกันใช่ไหมเวลาสวดมนต์เงี้ยโอ้ยปวดแล้วปวดอีกงอแล้วงออีกเป็นเหน็บชาแล้วจนขานี่แบบโอ้โหไม่รู้เรื่องแล้วยังสวดไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วจะบอกได้ว่านอกจากญี่ปุ่นแล้วบ้านเราเองก็แบบอินดี้ไม่แพ้กันแต่ว่าพวกฝรั่งเขาจะไม่ค่อยนั่งหรอกเพราะว่าแบบปวดขาทรมานอะไรเงี้ยแต่บ้านเรานี่คือแบบประณีตไปก่อนนะโอเคแปดวันเปิดของขวัญในบ้านเราใช่ไหมจ๊ะถ้าแบบสมมติว่ามีใครเอาของขวัญมาให้กับเราอย่างเงี้ยเขากลับปุ๊บเราเปิดปั๊บเลยใช่ไหมในบ้านเราทีนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีวันหนึ่งคือวันที่เรียกว่าวันเปิดกล่องของขวัญหมายความว่าเวลาใครก็ตามเอาอะไรมาให้เราเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเปิดมันใครให้อะไรมาคือเก็บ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 แล้วพอถึงวันนี้เนี่ยวันเปิดของขวัญเนี่ยค่อยเอากล่องทั้งหมดมาเปิดถามว่าทำเพื่ออะไรก็บอกว่าเป็นการฝึกความอดทนอดกลั้นจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความอดทนและสตรองแค่ไหนฉะนั้นแล้วให้อะไรมาอย่าเพิ่งเปิดเก็บไว้ก่อนบางคนถามพี่หมอคะถ้าแบบลุงข้างบ้านเอาแบบทุเรียนมาให้อย่างเงี้ยทำไงดีเก็บไว้ก่อนนะครับอึ๊บอึ๊บหรือไม่ก็แบบเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนพอถึงวันนี้ค่อยเปิดเห็นไหมครับนี่แหละอดทนไว้ก่อนได้เปรียบจำไว้เก้าระดับการทำความเคารพในบ้านเราเองก็มีเหมือนกันนะเห็นไหมการไหว้มีแบบไหว้พระไหว้รุ่นเดียวกันไหว้ผู้ใหญ่ไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ยคือมีเยอะจริงๆทีนี้ในญี่ปุ่นเองก็มีเหมือนกันญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ได้ไหว้เหมือนเราแต่เขาจะแบบทำการคำนับการโค้งหัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าโค้งสิบห้าองศาเนี่ยคือแบบรุ่นเดียวกันแบบ ชิวๆอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าแบบว่าแบบยิ่งก้มหนักเข้าไปอีกสักประมาณ สามสิบ องศาคือแบบเป็นคนที่สูงกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นเจ้านายเรา หรือถ้าแบบโค้งถึงขั้นแบบ สี่สิบห้า องศาอย่างเงี้ยคือแบบเป็นแบบพวกจักรพรรดิหรือแบบถ้าโค้งถึงขั้นไปหมอบเนี่ยคือแบบให้ความสำคัญสูงสุดในชีวิตนั้นเลย คือเคารพมาก ถ้าบ้านเราก็แบบอารมณ์ถวายบังคมพะยะค่ะ อารมณ์มันหนังช่องแบบช่องบางช่องอ่ะ และเรื่องที่ สิบ วันนี้คือเรื่องการจากลา อย่างที่บอกเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับลูกค้ามากๆ เขาบอกว่าถ้าเราไปซื้อของเว้ยแล้วเราแบบซื้อเสร็จแล้วช้อปปิ้งเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะมีพนักงานครับเดินมาส่งเราถึงหน้าร้าน ส่งเราขึ้นรถ แล้วก็แบบจะยืนคอยเราจนกว่าเราจะออกจากร้านนั้นไป แล้วการออกจากร้านนั้นน่ะไม่ใช่แปลว่าพอเราขึ้นรถเขาจะหันหลังเดินกลับเข้าร้านไม่ใช่นะเว้ยคือแบบต้องรอจนกว่าเราอ่ะจะพ้นสายตาเขาอ่ะพ้นเมื่อไหร่จะเข้าร้านเมื่อนั้นเว้ยซึ่งนี่แหละอาจจะเป็นที่มาของคำว่าไปให้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยก็ว่าได้ ไปไม่ไกลคือไม่เข้าร้าน และช่วงที่เราออกไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเขายืนนิ่งนะเขาต้องแบบทำความเคารพว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ อะไรอย่างเงี้ยดีไปอีกดังนั้นเนี่ยถ้าใครไปที่ญี่ปุ่นอาจจะต้องเจอกับเรื่องเหล่านี้ ก็ฟังไว้เป็นความรู้ไว้ก่อนแล้วกันเผื่อวันหนึ่งไปเที่ยวไปแอวอย่างเงี้ยเราจะได้แบบเข้าใจว่าอ๋อมันคืออย่างนี้นี่เอง ดูช่องหมอกมาแล้วเนี่ยช่องนี้มีประโยชน์จริงๆอะไรอย่างงี้นะจ๊ะเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยคือเรื่องราวความรู้ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟัง หากชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย